สวัสดีครับ ลูกค้าร้านเวียงทองเฟอร์นิเจอร์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูนะครับ เป็นประตู อันนี้เป็นประตูไซส์พิเศษนะครับ ลูกค้าสั่งทำนะครับ เป็นลูกฟักนะครับ 17 ฟักนะครับ ขนาด สักครู่นะครับ ขนาด 127 นะครับ คูณ 245 นะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมประตูอันนี้นะครับไซส์ถึงแปลกนะครับ อันนี้เป็นประตูบานเดียวใช่ไหมครับ อันนี้เป็นประตูบานเดียวนะครับ ไซส์ปกติเนี่ยประตูเราจะมี 80 90 นะครับ 40 50 นะครับ 200ทำไมอันนี้ถึง 127 แล้วก็ลงท้ายด้วยความสูง 245 นะครับทำไมไม่ถึง 250 นะครับ ลูกค้านะครับจะเชื่อใน เลขมงคลของจีนนะครับ เลขมงคลของจีนเนี่ย จะเป็นเลขที่ลงท้าย เช่นประมาณนี้นะครับ ส่วนประตูบานนี้นะครับมาเข้ามาดูใกล้ๆเลย ประตูบานนี้นะครับ จะเป็นลูกฟักนะครับ ทั้งหมดนะครับ 17 ชิ้นนะครับแล้วก็มีช่องกระจกนะครับ ด้านบนและด้านล่างนะครับผม ส่วนไม้นะครับ อันนี้เป็นไม้สักแก่นะครับ ทั้งบานเลยนะครับผมก็ดูความสวยงามของไม้อันนี้ได้นะครับ ราคาบานนี้นะครับ ไม่รวมทำสีนะครับ เราเซาะร่องด้านข้างนะครับ เพื่อให้ลูกค้าไปใส่เป็นกระจกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกนิรภัยหรือว่ากระจกธรรมดาลูกค้าก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับ เราเซาะร่องมาให้เรียบร้อยแล้ว บานนี้นะครับ สั่งทำพิเศษนะครับ ราคาอยู่ที่ 21,500 บาทนะครับผม อันนี้เป็นของ คุณดรแดงนะครับ ดรแดงนะครับ อยู่นนทบุรีนะครับ เรากำลังแพ็คส่งลูกค้านะครับ ประตูบานเล็กอีก 14 บานนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ในช่อง YouTube ชื่อร้านเวียงทองเฟอร์นิเจอร์นะครับ ในช่อง YouTube Facebook ชื่อร้านเวียงทองเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ